นี่ดอกหนึ่ง พุ้นดอกหนึ่ง นี่ก็ดอกหนึ่ง
ยากแน่ ปุ๊บ เอ้ย
โกกะสิเด็ดปีกดอกกระเจียวถ่า เฮาสิกิน
ป่นปลา
ทักทายสำบายดีพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งลาว พี่น้องฝั่งไทย รวมทั้งที่พี่น้องอยู่ต่างประเทศก็คือกันเนาะ แม่น้องโชคกะทักทายสำบายดี มื้อนี้แม่น้องโชคกะมาหาดอกกระเจียวพี่น้อง มากะบ่ได้มาผู้เดียวได๋ มากะมากับสายลุยเพิ่นก็คือแม่ศรีวิไลเนาะ แต่ว่าก่อนไปกะแม่น้องโชคกะขอขอบคุณเนาะ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแม่น้องโชคเนาะ มากดไลค์กดแชร์ให้แม่น้องโชค จั่งใดกะแม่น้องโชคกะขอขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ไปพี่น้องติดตามรับชมไปนำแม่น้องโชคว่าแม่น้องโชคสิได้บ่ดอกกระเจียวมื้อนี้หั้นนะ
นี่พี่น้อง ดอกกระเจียว ป๊าดโต แม่น้องโชคย่างมาบาดหนึ่งก็พ้อโลดพี่น้อง หมานอีหลีพี่น้อง หมานคือเก่า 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 นี่ งามขนาด เพราะว่าเมื่อคืนนี่ฝนตกแฮงหั้นนะ มันกะพวมสอดปรูปรู นี่ดอกหนึ่ง พุ้นดอกหนึ่ง พี่น้องเอ้ย นี่เด้ดอกหนึ่ง นี่ อ้าว ฝนกะยิบยับยิบยับมาเลยพี่น้องเอ้ย ตายคัก ฝนสิตกห้ำบัดนี้ อื้อหือ งามขนาด กำลังออก
งามขนาดพี่น้องเอ้ย
นี่ อันนี้กะกำลังปรู ป๊าด งามขนาด ห้ามแม่น้องโชคก็บ่เคยฮู้ว่ามันสิออกจั่งซี้หั้นนะ เคยแต่กินพี่น้องเอ้ย เพราะว่าอยู่ทางบ้านมันบ่มีนะ ทางบ้านแม่น้องโชคบ่มีเด้ มาพี้นี่แหละจั่งได้ฮู้ว่า เออ ดอกกระเจียวมันเป็นจั่งใดหั้นนะ นี่เด้ ส่วนแม่ศรีวิไลเพิ่นก็เก็บอยู่ทางพู้นพี่น้อง สงสัยเพิ่นหมาน สงสัยเพิ่นพ้อบ่มิดจีดีอยู่ นี่ กำลังปรูตัวนี้ นึ่งนี่ก็แซ่บขนาดเด้พี่น้องเอ้ย หอมแล้วก็หวานเด้ ดอกกระเจียวนี่ก็ มันก็บ่ได้หอมหวานอย่างเดียวเด้พี่น้อง แต่ว่าชนิดดอกกระเจียวนี่มันก็เป็นยาดีอีกพื้นเมืองหนึ่งเด้พี่น้องเอ้ย มันก็ดีหลายอย่างหั้นแหละ แต่ว่าแม่น้องโชคก็บ่ฮู้หรอกว่ามันดีหยัง แม่น้องโชคก็ฮู้แต่ว่ามันเป็นคล้ายๆแบบสมุนไพรนั่นแหละพี่น้อง เฮากินลงไปนะ มันสิเป็นคล้ายๆแบบว่าหวานพี่น้องเอ้ย หอมแบบหวานนั่นแหละ แต่ว่ามันสิแซ่บ
นี่แม่น้องโชคก็พ้ออีกดอกหนึ่ง ป๊าดโต
งามขนาดพี่น้องเอ้ย งามขนาด ได้หลายดอกเติบเลยพี่น้องเอ้ย ป๊าด ดอกนี่ก็กำลังออก อ่อนคือสิหวานจ่วยๆพี่น้องเอ้ย ว้าย ลมก็มาแล้ว ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาอีกแล้ว สงสัยฝนสิไล่ก้นแม่น้องโชคคือมื้อวานอีกแล้วบ่หือนี่ เดี๋ยวแม่น้องโชคฟ้าวเก็บฟ้าวหาก่อน ย้านฝนไล่
โอ้ย ป๊าดโต เสียงจักจั่นฮ้องยั่วยุกกุกกานอยู่ เป็นตาอยากไปติดเด้
ໂອ້ ງາມອີ່ຫຼີ. ນີ້ ອັນນີ້ກະສ່ວນຫຼາຍກະກຳລັງພົ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າຝົນຕົກກະກຳລັງໄດ້ມື້ໜຶ່ງສອງມື້ຫັ້ນນະ ມັນກະກຳລັງອອກ. ສອງດອກ ສອງດອກ ສອງດອກ. ດອກໜຶ່ງ. ອໍ ຢູ່ຄູ່ກັນສອງດອກເລີຍ ງາມອີ່ຫຼີ. ພຸ້ນ ທາງແມ່ສີວິໄລລາວກະຈົ່ມພຸ້ມໆຜູ້ດຽວຢູ່ພຸ້ນ. ປາດ ພີ່ນ້ອງ ແມ່ນ້ອງໂຊກຮູ້ແລ້ວຕົ້ນຕໍຂອງດອກກະຈຽວ ວ່າອີຫຍັງກິນ ເບິ່ງແນ່ຮອຍກິນ ຕັກແຕນ ຕັກແຕນເພິ່ນກິນນີ້ ເຫັນຫຼັກຖານບໍ່ເຈີເລີຍ ຕັກແຕນກິນພີ່ນ້ອງ. ປາດໂທ້ ຂ້ອຍບໍ່ທັນເອົາ ຄືມາລັກກິນຂອງຂ້ອຍກ່ອນແລ້ວ. ຕັກແຕນກໍກິນເປັນ ແຕ່ແມ່ນ້ອງໂຊກບໍ່ເອົາດອກຕັກແຕນ ແມ່ນ້ອງໂຊກຊິເອົາດອກກະຈຽວພີ້. ນີ້ ງາມ ງາມຄືຜູ້ເກັບພຸ້ນນະ ວ່າໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄັນບໍ່ຍ້ອງເຈົ້າຂອງກໍໃຜຊິຍ້ອງເນາະ. ກໍງາມຄືເກົ່າ ແມ່ນ້ອງໂຊກວ່າກໍແຊບຄືເກົ່າພ້ອມແລ້ວ. ນີ້ ດອກນີ້ກໍໂອເຄ ງາມ ໂອເຄແມ່ໃຫຍ່ເຕ້ຍໂລດແລ້ວນີ້ ບໍ່ແມ່ນໂອເຄແມ່ໃຫຍ່ສອນໃດ ໂອເຄແມ່ໃຫຍ່ເຕ້ຍໂລດແລ້ວ. ນີ້ ຫຼາຍເຕີບເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍນີ້. ອືຫື ດອກນີ້ກະພີ່ນ້ອງເອີຍ ພຸ້ນ ງາມຂະໜາດ. ອືຫື ງາມຈິງ ວ້າວ ອືຫື ງາມຈັງ ວ້າວ. ວ້າວ ຈະແມ່ນເຈົ້າຜູ້ງາມຜູ້ດີແທ້ນໍ ພຸ້ນນະ. ອໍ ສຽງຈັກຈັ່ນຮ້ອງກໍໄດ້ ທາງສາຍລຸຍເພິ່ນວ່າ ມາຕິດຈັກຈັ່ນໄປມື້ອື່ນເພິ່ນວ່າ. ເພິ່ນເຫັນຈັກຈັ່ນພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນຮ້ອງຢູ່ພຸ້ນ ສະອອນຈັກຈັ່ນ. ດຽວແມ່ນ້ອງໂຊກກໍບາງທີກໍຊິມາຕິດຈັກຈັ່ນແຫຼະ ມື້ອື່ນນີ້ກໍໄດ້.
อ๋อ ดอกนี่ก็ดี มีแต่อันงามๆ โย ก็คนผู้งามมาเก็บเนาะ ก็งามคือผู้คนนั่นล่ะ ว่าซั่นอีกเนาะ อื้อหือ
ป๊าด สองดอกที่บ่อนเดียว
ป๊าด จักจั่น จักจั่น ฟังเสียงเพิ่นฮ้องเพิ่นแน่พี่น้องเอ้ย ป๊าด ข่อยเห็นแล้วข่อยอยากเอาเจ้าเด้ แต่ข่อยบ่มีแนวติด มื้ออื่นนี่เจ้าเสร็จข่อยแท้แล้วข่อยสิมาเอาเจ้า ป๊าด ออกคักออกแน่ ออกอยู่ตอไม้พุ้นนะ แคมตอไม้คักแน่โลด จะเป็นผู้งามผู้ดี ว้าย โอ้ ป๊าด จักจั่นพี่น้อง จักจั่น แม่น้องโชคกำลังเห็นโตมันนี่เด้ เห็นบ่ ป๊าด เสียงมันฮ้องหลายอีหลีพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นน่ะแม่น้องโชคก็สิมาติดเอาเพิ่น เจ้าถ่าข่อยอยู่นี่เด้อ มื้ออื่นข่อยสิมาติดเอา ว้าย บอกจักจั่นถ่ามันสิถ่าอยู่บ่หือ อุ้ย ตาสะออนเด้ ป๊าด โตจักจั่นพี่น้องเอ้ย เบิ่งแม่น้องโชคสิลองจับเอาก่อน มันสิฮู้อยู่บ่ แม่น้องโชคสิลองจับเอาก่อน ปุ๊บ ป๊าด แม่น้องโชคจับจักจั่นได้พี่น้อง เอ้ย จักจั่น จักจั่น อันนี้สิเป็นโตน้อย เออ อันนี้สิเป็นโตผู้ เฮ้ย บ่แม่น อันนี้สิเป็นโตแม่ได้นี่ ถ้าว่าโตผู้นะมันสิใหญ่กว่านี้พี่น้องเอ้ย นี่
โอ้ย อยู่บ่อนเอายากเอาเย็นแท้ๆ สองดอกพุ่นพี่น้องเอ้ย ป๊าด โอ้ย งามแท้เด้เนาะ เจ้างามเจ้าดีแท้เนาะ ออกงามออกดี
อันนี้ก็สิเป็นป่าบ่อนแถวเขาจูดได้ มันก็ออก ออกก็สิเห็นง่ายพี่น้องเอ้ย นี่ เห็นบ่ เฮาก็สิแนมเห็นง่าย คันมันออกก็จุรูจุรูจังซี่โลดแหละ มันก็สิเห็นง่าย เพราะว่าเฮาจูดหั้นนะ คันว่าบ่อนใดบ่ทันได้จูดก็หายากแน่ ดอกนั่นก็อยู่พู้นพู้น เห็นบ่ เพราะว่ามันแถวเขาจูดนะ อ้าว หมาก็จักเห่าพี่สังเนาะ แถวเขาจูดหั้นนะพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮาแนมไปเฮาก็สิเห็นโลด มันก็สิขาวจนพูนโลด เห็นบ่ น่ะ เดี๋ยวแม่น้องโชคเอาก่อน
ป๊าด จะมางามแท้เลย ปาติโท ปาติโท แล้วก็ปาติโท ปาติโท แล้วก็ปาติโท แม่น้องโชคเห็นสามดอกพี่น้องเอ้ย เรียงกันพี้ นี่ดอกหนึ่ง พุ้นดอกหนึ่ง นี่ก็ดอกหนึ่ง โอ้ย หมานคักเด้อ แม่ศรีวิไลเอ้ย แม่น้องโชคก็หมานคักเด้อ มาทางพี้เด้อ มาทางพี้เด้อ ນີ້ ປາດ ນີ້ ນີ້ດອກໜຶ່ງ. ມັນຫາງ່າຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າເຂົາເຈົ້າຈູດອະນະ ຄັນມັນຂຶ້ນມາກະເຫັນຂາວຈູນພູນຄືແມ່ນ້ອງໂຊກວ່າແລ້ວ. ໂອ້ຍ ມ່ວນຄັກມ່ວນແນ່ແທ້ເດເນາະ. ປາດ ງາມຂະໜາດ ສາມດອກລຽນກັນ. ໂອ້ ພຸ້ນ ປາດໂຕ ແມ່ນ້ອງໂຊກມື້ນີ້ມາ ມື້ນີ້ກໍໝານອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະແຕ່ແນວງາມໆ ທັງງາມ ງາມຂະໜາດ. ແມ່ນ້ອງໂຊກກະຫຼາຍໆເຕີບເລີຍເດ້. ສ່ວນແມ່ສີວິໄລເພິ່ນກະຈັກຫຼາຍໆໜ້ອຍໆ ກະບໍ່ທັນໄດ້ເບິ່ງນຳເພິ່ນຫັ້ນນະ. ແຕ່ຖ້າວ່າແມ່ນ້ອງໂຊກຫຼາຍໆ ກະຈະແບ່ງໃຫ້ເອື້ອຍເພິ່ນແດ່ ເພາະວ່າຄັນວ່າເພິ່ນໄດ້ໜ້ອຍນະ. ນີ້ເດ້ ດອກນີ້ກໍດີ ນ້ອງໂຊກກໍຟ້າວເກັບພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢ້ານນ້ອງໂຊກໄຫ້ຢູ່ນຳພໍ່ເພິ່ນ. ສ່ວນແມ່ນ້ອງກິບກະບໍ່ໄດ້ມາ ເພາະວ່ານ້ອງກິບບໍ່ສະບາຍນະພີ່ນ້ອງເອີຍ ລາວໄຂ້ອີກລະ. ໂອ້ຍ ແດດອອກມາອີກແລ້ວ ບາງຢ່າງນີ້ຄຶ້ມໄປ ແມ່ນ້ອງໂຊກເຫື່ອຍ້ອຍເຫື່ອຍາງຢູ່. ໂອ້ຍ ນ້ຳຟ້ານ້ຳຝົນນີ້ເນາະ ອາກາດກໍເລີຍ ແທງເຂົ້າໄປ ແທງເຂົ້າໄປ ອອກຍາກອອກຊ້າ. ນີ້ງາມຄືເກົ່າ. ໂອ້ຍ ຫອມເດ້ພີ່ນ້ອງ ສົດຊື່ນ. ຕອນນີ້ກະແມ່ນ້ອງໂຊກກະເກັບດອກກະຈຽວກະພໍແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ພໍກະຄືຊິພໍແລ້ວແຫຼະ ເພາະວ່າທາງເອື້ອຍເພິ່ນໂທມາ ຫຼານສາວໄຂ້ແຮງນະ ແມ່ນ້ອງໂຊກກະຊິຟ້າວເມືອ. ດຽວໃຫ້ເບິ່ງດອກກະຈຽວກ່ອນວ່າໄດ້ຫຼາຍສ່ຳໃດ. ດອກກະຈຽວກະຫຼາຍໆເຕີບພີ່ນ້ອງເອີຍ ສ່ຳນີ້ກະພໍກິນແລ້ວລະ. ມີແຕ່ອັນງາມໆ ມີແຕ່ອັນໃຫຍ່ໆ. ດຽວໄປເບິ່ງຂອງແມ່ສີວິໄລກ່ອນວ່າເພິ່ນໄດ້ຫຼາຍສ່ຳໃດ. ອັນນີ້ກໍຂອງແມ່ສີວິໄລ ປາດ ລາວກໍໄດ້ຫຼາຍສ່ຳກັນກັບແມ່ນ້ອງໂຊກແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສ່ຳນີ້ກໍຄືພໍກິນນັ້ນແຫຼະ. ດຽວແມ່ນ້ອງໂຊກເມືອກ່ອນ ບັດນີ້ເມືອພໍ້ແມ່ນ້ອງໂຊກຢູ່ເຮືອນພຸ້ນເດີພີ່ນ້ອງເດີ ບັດນີ້ເດີ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ກໍແມ່ນ້ອງໂຊກກໍຮອດເຮືອນແລ້ວ. ດຽວແມ່ນ້ອງໂຊກກໍຊິຫາເຮັດຢູ່ເຮັດກິນກ່ອນບັດນີ້ກະ. ສ່ວນພໍ່ນ້ອງໂຊກກະເພິ່ນກໍໜຶ້ງເຂົ້າຖ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊ່ອຍກັນຫັ້ນນະ. ເມນູມື້ນີ້ກະຊິຕົ້ມປາດຸກປົ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ແລ້ວກະໜຶ້ງດອກກະຈຽວ. ດຽວຖອກດອກກະຈຽວກ່ອນ. ນ້ອງໂຊກກະຊິເດັດປີກດອກກະຈຽວຖ້າ ເພາະວ່າໝໍ້ເຂົ້າຍັງບໍ່ທັນສຸກຫັ້ນນະ. ໂອ້ຍ ງ່າໄມ້ງ່າຕອກກະເອົາເນາະ. ດຽວເດັດປີກດອກກະຈຽວກ່ອນ. ປາດ ດອກງາມດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຮົາຕ້ອງເອົາປີກມັນອອກໄດ໋ ນີ້ ເດັດປີກມັນອອກ. ປົ່ນປາ ໜຶ້ງດອກກະຈຽວ. ປາດໂທ້ ທາງນ້ອງກິບກໍບໍ່ທັນໄດ້ມາແຕ່ກວດພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄຂ້ ອາກາດກໍຄືເວົ້ານັ້ນລະ ສາມມື້ດີສີ່ມື້ຮ້ອນ ເດັກນ້ອຍກໍໄຂ້ຫຼາຍ. ດຽວໝໍ້ເຂົ້າສຸກ ແມ່ນ້ອງໂຊກກໍຊິເອົາປາໄປຕົ້ມ. ເອົາອອກປີກມັນ ອັນນີ້ເອີ້ນປີກມັນ. ເຮົາຊິກິນແຕ່ອັນນີ້ມັນ ຫອມແລ້ວກະຫວານແຊບ ຄືແມ່ນ້ອງໂຊກເວົ້ານັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກິນນີ້ກະເປັນຢາດີຊະນິດໜຶ່ງແຫຼະ ດອກກະຈຽວກະ ເພາະວ່າມັນຫອມຄ້າຍໆຫວານນະ ຄ້າຍໆຫວານ. ທາງນ້ອງໂຊກກະເຄຍໆຢູ່ພຸ້ນ ພໍ່ເພິ່ນອາບນ້ຳໃຫ້.
ປາດ ດອກນີ້ ຕັກແຕນກິນພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ມັນແກ່ແລ້ວໃດ໋ນີ້ ແຕ່ແກ່ກໍແຊບຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອັນນີ້ໝາກມັນນີ້ ດຽວແມ່ນ້ອງໂຊກໃຫ້ເບິ່ງໝາກມັນ ນີ້ດິ ໝາກມັນກໍຊິມີໃນມັນໃດ໋ເດີ. ນີ້ ຫາດິ ໃນມັນ ຫາດິ ນີ້ ດິ ໃນມັນ. ປາດ ໃນກຳລັງອ່ອນໆໜຶ່ງ. ດອກກະຈຽວກໍບໍ່ທັນໄດ້ປິດແລ້ວດອກ ດຽວແມ່ນ້ອງໂຊກໄປເບິ່ງໝໍ້ເຂົ້າກ່ອນ. ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ ໝໍ້ເຂົ້າກໍຂຶ້ນລະ. ລ້າງເຕົາມື້ນີ້. ດຽວໄປປິດດອກກະຈຽວຕໍ່ອີກ. ດອກງາມຂະໜາດນີ້ ເອົາປີກມັນອອກ. ປາດ ຈັກຈັ່ນ ຈັກຈັ່ນໂຕແມ່ນ້ອງໂຊກຈັບໄດ້ນີ້ພີ່ນ້ອງ. ນີ້ ອ້າວ ຍັງຫົວສັ່ນແລກໆຢູ່ ເຫັນບໍ່? ນີ້ ເດ້ ຍັງທັນຕາຍເສີຍຢູ່. ໄດ້ຕົວດຽວ. ມື້ອື່ນລະຂ້ອຍຊິໄປຕິດເອົາ. ຂ້ອຍບອກເພິ່ນວ່າຖ້າຢູ່ນີ້ເດີ ຂ້ອຍຊິໄປຕິດເອົາ. ແກະຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ດຽວໄປລ້າງກ່ອນ ໄປລ້າງ. ມີແຕ່ດອກຈຸ່ມໆ ເບິ່ງນີ້ ງາມ. ໂອ້ຍ ໂຕນີ້ຕັກແຕນກັດ. ພີ້ດອກງາມຢູ່ພີ້ ແມ່ນ້ອງໂຊກກໍເລີຍ. ມີແຕ່ດອກຈຸ່ມໆງາມໆ ເຫັນບໍ່? ງາມຄືຜູ້ເກັບນັ້ນລະ. ລ້າງຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ດຽວໄປເບິ່ງໝໍ້ເຂົ້າ ຄັນໝໍ້ເຂົ້າສຸກຈັ່ງຊິຕົ້ມປາ. ໄປເບິ່ງໝໍ້ເຂົ້າກ່ອນ. ວ້າວ ສຸກແລ້ວແຫຼະ ດຽວເອົາໄປໃສ່ກ່ອນ. ໂອ້ຍ ຕິດຂວດ ຕິດຂວດ ຂວດອອກໄປກະດ້າມກໍບໍ່ທັນເຮັດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາຈອງອັນນີ້ ເອົາຈອງອັນນີ້ເອົາກ່ອນກໍໄດ້. ວ້າວ ກໍ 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 ມັນຮ້ອນ. ເຂົ້າກໍໃສ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ດຽວແມ່ນ້ອງໂຊກກໍຊິໄປຕົ້ມປາດຸກກ່ອນ. ດຽວແຊະປາດຸກກ່ອນ ເອົາຂີ້ມັນອອກແລ້ວໄປຕົ້ມ ຕົ້ມແລ້ວກໍປົ່ນ. ໂອ້ຍ ບີແຕກເລີຍ. ໃສ່ຂີ້ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ດຽວເອົານ້ຳໃສ່ແລ້ວກໍໄປຕົ້ມກ່ອນ. ຄ້າງຝາກ່ອນ. ທາງນ້ອງກິບກະມາເລີຍ ລາເຊົ້າແລ້ວບໍ່ໄຂ່ນັ້ນ. ໂອ້ຍ ປົບແລ້ວເພິ່ນວ່າ ຄືຊິດີແຫຼະ ແລ່ນຫັນແລ້ວ. ໝໍ້ກະພົດແລ້ວ ດຽວແມ່ນ້ອງໂຊກກະປົງກ່ອນ ແລ້ວກະຊິເອົາບັກພິກມາຈີ່. ດຽວສຽບບັກພິກແລ້ວກະໄປຈີ່ກ່ອນ. ເອົາ ສຽບຜິດດ້ານ.
ເອົາບໍ່ຫຼາຍໜ່ວຍດອກພີ່ນ້ອງເອີຍ แม่น้องโชคบ่กินเผ็ดปานใด กินเผ็ดแล้วก็แสบท้องกระเพาะขึ้น ພໍແລ້ວສ່ຳນີ້ ໃສ່ຫຼາຍມັນຊິເຜັດ. ດຽວໄປຈີ່ກ່ອນ ດຽວຄ້າງບັກພິກກ່ອນ ຄ້າງບັກພິກສຸກແລ້ວກໍຊິຕົ້ມດອກກະຈຽວຕໍ່. ອ້າວ ອັນນີ້ບັກພິກກະຈີ່ຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈົນໄໝ້ ໄໝ້ໜ້ອຍໜຶ່ງກະຢ່າມັນ. ນີ້ ດຽວຄ້າງໝໍ້ດອກກະຈຽວກ່ອນ. ໝໍ້ຕົ້ມດອກກະຈຽວນີ້ກະປຸງປາແດກແປ້ງນົວຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຖ້າແຕ່ມັນຟົດ ດຽວໄປປົ່ນປາກ່ອນບັດນີ້. ດຽວຕຳບັກພິກກ່ອນ ບັກພິກກະສອງ ສີ່ ຫົກໜ່ວຍ. ໂອ້ຍ ສ່ຳນີ້ກະເຜັດແລ້ວລະ. ດຽວເອົາປາໃສ່ບັດນີ້. ວ້າວ ປາກະ ໂອ້ຍ ຮ້ອນ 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 ເປື່ອຍຄັກ. ຮ້ອນ ໂອ້ ປາກະເອົາອອກຮຽບຮ້ອຍ. ດຽວຍົກກ່ອນຈັກໜ້ອຍໜຶ່ງ. ຍົກແລ້ວກໍປຸງແລ້ວບັດນີ້. ປາແດກ ຊູລົດ ໃສ່ຫຼາຍແຊບຫຼາຍ ໃສ່ໜ້ອຍແຊບໜ້ອຍ. ໂອ້ ເປັນຖົງແລ້ວເນາະ ຄູລົງຫຼາຍບໍ່ເນາະ. ໂອ້ ພໍໃສ່ຫຼາຍຫຼົ່ນ. ເກືອ ນ້ອງກີບກໍເອີ້ນນະ ໃສ່ເກືອ ໃສ່ຫຼາຍເຄັມ. ເອົານ້ຳໃສ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ. ວ້າວ ຕາມດ້ວຍຜັກຫອມ. ຕົ້ມກະທີ່ຈິງກະໃສ່ໃບຜັກຫອມແລ້ວດັບຄາວ ບັດເຮົາປົ່ນຫອມກະໃສ່ອີກ. ດຽວຊີມກ່ອນບາດນີ້ ຍາກອີກແລ້ວເນາະ. ຟັງສີໜ້າ ບໍ່ມີຄຳເວົ້າ. ໂອເຄ ດຽວຕັກກ່ອນ ດຽວຕັກກ່ອນ. ປົ່ນປາ ກິນກັບຕົ້ມດອກກະຈຽວ. ດອກກະຈຽວກະທຳອິດວ່າຊິໜຶ້ງເລີຍພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າໜຶ້ງມັນບໍ່ແຊບ ເພາະວ່າເຮົາບໍ່ໄດ້ປຸງຫຍັງຫັ້ນນະ ຕ້ອງຕົ້ມເອົາ. ດຽວໄປເບິ່ງໝໍ້ດອກກະຈຽວກ່ອນວ່າຟົດແລ້ວບໍ່. ປາດ ໝໍ້ກະຟົດຢູ່ ຄືຊິເປື່ອຍຄັກແລ້ວລະ. ໂອ້ຍ ຫອມຫຸຍໆຢູ່. ດຽວປົງກ່ອນ ກ່ອນ. ວ້າວ ຕົ້ມດອກກະຈຽວ
ໄດ້ບໍ່ຫຼາຍ ເພາະວ່າເຝົ້າມາ ນ້ອງກິບໄຂ່ ຮຽບຮ້ອຍ. ອັນນີ້ເຂົ້າແລງຂອງແມ່ນ້ອງໂຊກກະ ຕົ້ມດອກກະຈຽວ ປົ່ນປາດຸກ ອັນນັ້ນກໍຄືຕົ້ມຫົວປາ. ມາເດີພີ່ນ້ອງເດີ ກິນເຂົ້າແລງນຳແມ່ນ້ອງໂຊກເດີ. ປົ່ນປາ
ແຊບຢູ່
ແຊບຢູ່ ແມ່ນ້ອງກິບເພິ່ນວ່າ.
ອີ່ຫຍັງບໍ່ລູກ? ເອົາອີກບໍ່?
ແຊບຄືເກົ່າແຫຼະ. ດອກກະຈຽວ
ບໍ່ກິນໄຂ່ກັບກິນປາ ມັນຄາຢູ່ຄໍແລ້ວນະລູກ.
ຫວານແລ້ວກະຢາກຫື່ນໆໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ນີ້ໂຕກຳລັງປະຈິ
ໂຕກຳລັງປະຈິ ຫວານແລ້ວກໍຫອມ.
ກຳລັງພົ້ນບໍ່?
ກຳລັງພົ້ນ ເພາະວ່າຝົນກຳລັງຕົກໄດ້ສອງສາມມື້. ກິນເຂົ້າສາມຄົນ ພໍ່ນ້ອງໂຊກເພິ່ນກະນອນ ເພິ່ນບໍ່ຄ່ອຍສະບາຍ. ຕອນນີ້ກະແມ່ນ້ອງໂຊກກະກິນເຂົ້າກິນນ້ຳຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ. ຄລິບນີ້ກະເອົາສ່ຳນີ້ກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຄລິບໜ້າພໍ້ແມ່ນ້ອງໂຊກໃໝ່. ຜູ້ໃດທີ່ວ່າເຂົ້າມາເບິ່ງໃໝ່ໆ ກໍຢ່າລືມກົດໄລກົດແຊໃຫ້ແມ່ນ້ອງໂຊກແດ່ເດີພີ່ນ້ອງເດີ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃນການເຮັດຄລິບຕໍ່ໄປ. ແຕ່ວ່າຜູ້ໃດທີ່ວ່າບໍ່ຢາກພາດຄລິບໃໝ່ໆຂອງແມ່ນ້ອງໂຊກ ກໍຢ່າລືມກົດກະດິ່ງ ກົດຕິດຕາມໃຫ້ແມ່ນ້ອງໂຊກນີ້ເດີພີ່ນ້ອງເດີ.